The Review เวอร์ตอนนี้กลับมาใหม่ฮะ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนที่รีวิวสมาร์ทโฟน สี่จี ราคาเริ่มต้นของท้องตลาด โอ้โห สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือฮากันไป dtac Phone S วัน นั่นเองนะครับ มีคนคลิกเข้าไปในคลิปรีวิวตัวนั้นนะครับ ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าวิว โอ้โห ฮะ เดี๋ยวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าวิวตื่นเต้นแล้วเหรอวันนี้จึงเป็นการรีวิวต่อยอดครับ ไปสู่อีกหนึ่งรุ่นที่ dtac Phone ออกมา ห้า ราคากระโดดขึ้นเพียง หนึ่งพัน แต่กลายเป็นว่าได้หน้าจอ ห้า นิ้วแบบ IPS เจ็ดสองศูนย์ พี แล้วคนที่ดูรีวิวไปสัปดาห์ก่อนแล้วไปซื้อไม่ร้องไห้เลยเหรอเนี่ย นี่เลย dtac Phone M วัน นะแกะกล่องออกมาดูนะครับ นี่เจอสติกเกอร์สไตล์ dtac โฟร์ จี Series เนี่ยว่ากันไปนะครับ ก็หน่วยประมวลผลเป็น Quad Core สี่แกนสมอง หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ อ่าอันนี้เท่ากันกับ S วัน กล้องหน้ากล้องหลังเท่ากันคือ แปด ล้านพิกเซล โอ้ย อันนี้สเปคโตกว่า S วัน เยอะเลย อีกอันที่โตกว่าคือหน้าจอครับ เอช ดี ห้า นิ้ว เอาลอกออกมาดูเลยนอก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 อ่า นี่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปลักษณ์ของตัวเครื่องนะครับ นี่ก็ดูหน้าตาน่าสนใจดีนะฮะ ด้วยพลังของจอที่เป็น IPS ฉะนั้นเนี่ยสดนะฮะ ทุกมุมมองเลย จะมองข้างมองหน้ามองหลังได้หมดเลยทีเดียว โอ้โห สังเกตสัญลักษณ์มี VoLTE ด้วยนะครับ ตรงคลื่นสัญญาณตรงนี้ก็แปลว่ารองรับสิ่งที่ dtac นำเสนอให้กับมือถือสเปคเรือธงในเครือข่ายตัวเอง ก็คือการโทรด้วยเสียงผ่านเครือข่าย แอล ที อี อันนี้จะได้เสียงที่คมชัดกว่าเป็นแบบ เอช ดี Audio เลยล่ะ เอาละในกล่องเป็นยังไงนี่ครับ แกะมานี่แถมมาเลยฮะ แถมสิ่งนี้นั่นก็คือเคสนะครับกันรอยนั่นเองนะครับ นี่เสียบปราบเข้าไป แล้วแถมเคสอย่างเดียวไม่พอต้องแถมฟิล์มกันรอยด้วย <laughs> แง่ล่ะ รุ่นสไตล์แบบนี้ขืนปล่อยให้ลูกค้าต้องไปซื้อเองตามแผงไม่มีละครับ ก็ต้องตัดแถมกันไปเลยอยู่ทางด้านนี้ สุดท้ายก็มีใบรับประกันให้นะครับ ถ้าลงทะเบียนไปก็จะรับประกันถึง สิบห้า เดือนเลยทีเดียว Extra พิเศษกว่าการรับประกันโดยทั่วไปครับมาดูที่ตัวเครื่อง dtac Phone M วัน กันบ้างดีกว่านะครับ ตัวเครื่องก็ดูแข็งแรงดี ถึงแม้ว่าจะผลิตจากพลาสติกก็ตาม สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับ ใช้กล้องหน้าความละเอียดเท่ากับกล้องหลังเลยคือ แปด ล้านพิกเซล แถมแฟลชกล้องหน้ามาให้ด้วย ด้านล่างก็มี touch อยู่ สาม จุด ก็คือปุ่ม Back ปุ่ม Home นะฮะในการกลับหน้าแรก และรวมถึง Recent ก็คือสิ่งที่เพิ่งทำไป ด้านขวาก็มีทั้งปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มเพิ่มลดระดับเสียง ส่วนอีกด้านด้านซ้ายไม่มีปุ่มอะไรเลยครับ เรียบไปเลย ส่วนด้านบนก็เป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิล ด้านล่างเป็นช่องของลำโพง แล้วก็ช่องเสียบไมโคร ยู เอส บี ครับ พลิกมาด้านหลังครับ ก็เจอกล้องหลังสิครับฝาหลังครับ ลองมาแกะกันหน่อย เวลาจะเปลี่ยนซิมนะครับ แกะจากฝาหลังได้นี่นะครับ อาจจะแกะยากนิดนึง แต่ว่าแกะออกมาแล้วนะครับ เป็นที่สังเกตดูนะฮะว่าแบตเตอรี่นะครับที่ติดอยู่กับด้านหลังนี่แกะออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาลงน็อตสกรูกันมาเลยในป้องกันการ ต้องถอดแบตหรือแบตหลุดนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถจะถอด micro เอส ดี นะครับ หรือซิมการ์ดเนี่ยได้โดยอิสระนะไม่ต้องปิดเครื่องก่อน ซิมการ์ดสังเกตดูนะครับ ช่องซิมหนึ่งนี่จะใช้เป็น ไมโครซิมนะส่วนช่อง สอง นี่ก็สามารถใส่นาโนซิมที่เล็กกว่าได้นะครับ แล้วก็ช่องแยกของ micro เอส ดี อันนี้ความจุสูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์ที่เครื่องสามารถจะรองรับได้ และก็ในเวลาเดียวกันถ้าคุณจะใส่ สอง ซิมพร้อมกันนะครับ สล็อต สอง ของซิมจะต้องเลือกเป็น สองจี อันนี้เป็นข้อจำกัดหนึ่งของ Full Netcom สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานของสมาร์ทโฟนแบบ สอง ซิม คงต้องรอ Full Netcom สามจุดศูนย์ มาถึง ถึงเวลานั้นช่องสล็อตที่สองเนี่ยสามารถจะรับ สามจี และ สี่จี พร้อมกันกับซิมแรกได้เลยครับสเปคของ dtac Phone M วัน ก็คือใช้ ซี พี ยู หน่วยประมวลผลยี่ห้อ MediaTek ครับนะรุ่น เอ็ม ที หกเจ็ดสามห้า พี แบบ สี่ แกนนะครับ โอ้โห ถือว่าให้เยอะฮะ ความเร็ว หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ มีแรมมาให้ หนึ่ง กิกนะครับ ส่วนรอมมีมาให้ แปด กิก ถูกระบบใช้งานไปแล้ว ห้าจุดศูนย์ห้า กิก ฉะนั้นก็จะเหลือใช้งานจริงได้ สองจุดเก้าห้า กิก แต่ก็จะสามารถเพิ่ม micro เอส ดี สูงสุดได้ สามสิบสอง กิก อย่างที่บอกไป ก็ต้องบริหารพื้นที่กันดีๆซะหน่อยละฮะ ส่วน Android ก็เป็น Android หกจุดศูนย์ Marshmallow รุ่นล่าสุดตอนนี้เลยครับ ดู Android ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ตัว Stock ROM นะฮะ ความหมายคือไม่ใช่ตัว Original จาก Google แต่มีการปรับปรุงนะเพื่อให้หน้าตาเนี่ยดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะ dtac ก็เลือกหน้าตาที่ดีนะฮะ ใส่ปุ่มดีไซน์ต่างๆ ไอคอนเนี่ยสไตล์แบบมีเงาแบบโฟลเดอร์แบบพับได้นะดูน่าสนใจแล้วก็มีการใส่ชุดซอฟต์แวร์ความบันเทิงนะครับจาก dtac แล้วก็กลุ่มในเครือมาให้นะพรามทง Prime Time Line Music โมโนโมโนมาครบ และในขณะเดียวกันครับ ไปเช็คตัว AnTuTu กันหน่อยนะเราทดลองผ่าน AnTuTu เป็นจำนวนเท่านี้เลย สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบห้า ฉะนั้นราคา หนึ่งพัน ที่เพิ่มขึ้นก็หมายถึงหน้าจอที่ดีกว่าเดิมอย่างมาก นี่เป็น ห้า นิ้วแบบ เอช ดี IPS แล้วก็รวมไปถึงกล้อง แปด ล้านทั้งหน้าและหลังด้วย คุ้ม แบตเตอรี่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เอาล่ะ เมื่อผนวกกับคะแนนที่ได้จาก AnTuTu หรือ Geekbench ต่างๆ เนี่ย ผมเปิดเกม Xenoverse ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยดีกว่า เอามาแล้วครับ มาแล้วครับ เฮ้ย นี่เว้ย นี่ โอ้เอเลี่ยน เอเลี่ยน เอเลี่ยน ถือว่าลื่นนะฮะ ไปได้ดีฮะ เพราะว่าเกมนี้ปกติก็ใช้สเปคระดับหนึ่ง อ้าว นี่มันกลับมาที่เดิมนี่ โอ้ไม่ ทีนี้มาดูเรื่องกล้องกันบ้าง หลายคนตัดสินใจซื้อมือถือจากกล้องนะครับอลองดูกันเลยฟับนี่ รุ่นนี้นะครับถ้ามองดูกล้องหน้านะฮะ มี Beauty Mode นะครับ นี่โหมดความสวยงามมาด้วย ก็คือสามารถใส่ภาพแล้วหน้าเนียน แชะ โอ้ มีแฟลชด้วยนะครับ ดูคุณภาพของภาพนะจากสิ่งที่ถ่ายนะครับเรียนตรงๆเลยนะ สิ่งที่เราถ่ายออกมาได้เนี่ย ถ้าดูแล้วมันสู้สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นแพงๆ หลายหมื่นไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าราคาตัวนี้มันแค่ สามพั พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าดูที่ราคากับสิ่งที่ได้นะผมมองว่าคุ้มค่านะครับ ฉะนั้นมุมมองของการถ่ายภาพ ข้อสังเกตคือถ้าเราถ่ายกล้องหลังในที่มืดนะครับ คุณต้องตั้งมือนิ่งนิดนึง เพราะว่าโฟกัสจะช้ากว่าเวลาอยู่ในที่มืดนะครับ เพราะว่าต้องเก็บแสงที่เข้าไปบันทึกในภาพมากขึ้น แล้วก็แบตเตอรี่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์เนี่ย ถามว่าใช้งานได้ตลอดวันไหมได้ แต่ถ้าท่องเว็บดูเน็ตหรือ YouTube มากไป แบตเตอรี่ก็จะลดลงเร็วกว่าเดิมนั่นเองนะครับ รุ่นนี้นะอย่างที่บอกราคาไปมันเป็นรุ่นที่โตขึ้นจาก S วัน นะครับ รุ่นเดิมผมเคยแนะนำให้ซื้อให้คุณแม่คุณย่าคุณยายใช้ รุ่นนี้จอ ห้า นิ้วใหญ่กว่าเดิม คุณลุงคุณตาคุณปู่น่าจะชอบแหละแต่ถ้าคุณจะซื้อให้ตัวเอง ผมมั่นใจครับว่ามันเหมาะมากกับนักศึกษาที่ยังไม่มีรายได้เป็นของตัวเองนะครับ แทนที่คุณจะต้องเขย่งขึ้นไปไปเอามือถือหมื่นกว่าหรือ สองหมื่น กว่า คุณเลือกตัวนี้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เหมาะกับ economy หรือสภาพเศรษฐกิจของตัวคุณเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ให้ความรู้สึกในการเป็นสมาร์ทโฟนเต็มขั้นแบบ Android หกจุดศูนย์ Marshmallow ได้อย่างดี dtac Phone M วัน ครับ